โม นี่หมายความว่ายังไง
ฉันอะ เคยให้โอกาสคุณไปแล้วนะ แต่คุณอะทำไม่ได้เอง
นี่มันเป็นคำพูดที่ควรออกจากปากพี่ด้วยไงฮะ
หุบปาก
นี่เราคบกันมาตั้งแปดปีนะ ทำไมผมจะไม่รู้ว่านิสัยคุณเป็นยังไง
สาวๆอยู่ไหนเอ่ย
มาแล้วมาแล้ว โมเปิดประตูหน่อย ซอเปิดประตูหน่อยครับ
ใช่แล้วเจ้าบ่าวรอไม่ไหวแล้วนะ ถ้ายังไม่เปิดอ่ะพวกพี่จะพังประตูเข้าไปแล้วนะ ห้า
สี่สามสองหนึ่ง
อ้าว ทำไมถึงเป็นคุณอะ แล้วโมล่ะ
ฉันอยู่ตรงนี้
โม นี่หมายความว่ายังไง
นี่คุณคิดว่าฉันอยากแต่งงานกับคุณจริงๆเหรอ
คุณช่วยอธิบายให้ผมฟังหน่อยได้ไหม
คงไม่มีอะไรต้องอธิบายแล้วหรอกมั้ง คุณก็เห็นหมดแล้วนี่
จะเสียเวลาอธิบายทำไม แต่งงานไม่ต้องใช้เงินหรือไง
นี่คุณคงคิดว่าฉันอยากแต่งงานกับคุณจริงๆด้วยอะ ฉันอะ เคยให้โอกาสคุณไปแล้วนะ แต่คุณอะทำไม่ได้เอง
โม นี่มันเป็นคำพูดที่ควรออกจากปากพี่ด้วยไงฮะ
หุบปาก
มารับเจ้าสาวไม่ใช่หรอ รออะไรอีกอะ รับเสร็จเราก็รีบออกไปดิ
โม นี่เราคบกันมาตั้งแปดปีนะ ทำไมผมจะไม่รู้ว่านิสัยคุณเป็นยังไง ผมไม่เชื่อหรอกว่าคุณจะทำแบบนี้
ฉันจะเป็นยังไงอะ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับคนของคุณ ฉันจะบอกคุณไว้ให้นะ ฉันอะ ไม่มีวันยอมรับในฐานะของคุณด้วยซ้ำอะ คุณคิดเหรอว่าฉันกับคุณจะเหมาะสมที่จะแต่งงานด้วยกันอะ
โม ผมขอสาบานเลยนะ ถ้าคุณแต่งงานกับผมอะผมจะรักและดูแลคุณไปตลอด
ขอโทษด้วยนะ มันสายไปแล้วอะ
แล้วคุณจะให้ผมทำยังไง คุณถึงจะยอมแต่งงานกับผม
จะขอน้องสาวฉันแต่งงานงั้นเหรอ ได้ ฉันมีข้อเสนอให้คุณสามข้อ
พี่ต้องการให้ผมทำอะไร ก็ว่ามา ผมยอมทำทุกอย่าง
ก็ไม่ยากหรอกนะ ตอนนี้ เธอต้องเอาเงินมาฉันห้าแสน
ได้ครับ ถ้าผมแต่งงานเสร็จแล้ว ผมจะรีบหามาให้
ไม่ได้ ฉันต้องการตอนนี้ เดี๋ยวนี้ ว่าแต่คุณจะโอน หรือว่าเงินสดดีล่ะ
นี่โม คุณจะบีบบังคับผมแบบนี้จริงๆเหรอ
ทำไม ฉันขอคุณแค่นี้ไม่ได้เหรอ ถ้าเกิดว่าให้ไม่ได้เนี่ย ก็ไสหัวออกไปซะ
พี่ เราว่าเราช่วยเป็นต่อเอาเงินส่วนนี้กันนะ ผมมีอยู่แสนสอง
อันนี้มีแสนสาม ในนี้มีอยู่เก้าหมื่น
โม คุณก็รู้นี่ว่าผมไม่ได้มีเงินเยอะขนาดนั้น
ช่วยไม่ได้นี่ ไม่ใช่เรื่องของฉันสักหน่อย ฉันไม่สนใจหรอกนะ
เป็นต่อ นี่เป็นเงินที่พวกพี่รวบรวมได้ แต่ว่ามันก็ไม่พออยู่ดี เป็นต่อไปใช้ก่อนนะ
ขอบคุณครับ โม นี่คุณต้องการแบบนี้จริงๆใช่ไหม
ทำไม ฉันขอคุณแค่นี้ไม่ได้เหรอ ถ้าเกิดว่าให้ไม่ได้เนี่ย ก็ไสหัวออกไปซะ
โม อยากได้เงินห้าแสนใช่ไหม ฉันมี
ไม่ต้อง ผมไม่ต้องการ
ดูๆไปแล้วอะ พวกเธอสองคนก็คงจะมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งมากแล้วมั้ง เหมาะสมกันดีนี่ รีบพากันแล้วก็ไสหัวออกจากห้องฉันได้ละ
พี่โม นี่มันชักจะเกินไปปะ
แกมีสิทธิ์อะไรมาตัดสินใจแทนฉัน
ได้ อยากได้มากใช่ไหมห้าแสนอะ พี่ต่อ ในนี้มีอยู่ห้าแสนบาท พี่เอาไปใช้ก่อนนะ
ขอบคุณมากนะแอม โม นี่เงินห้าแสนที่พวกคุณต้องการ พี่ขวัญครับ ตอนนี้ผมได้เงินมาครบห้าแสนแล้ว พี่จะยอมให้ผมแต่งงานกับโมแล้วหรือยัง
ดี ข้อแรกอะผ่าน ต่อไปข้อที่สอง
คุณต้องการอะไรก็ว่ามา
เงินห้าแสนที่ฉันขอคุณไปเมื่อกี้ ฉันยกให้พี่สาวฉันต่างหาก ตั้งแต่เล็กจนโตอะก็มีแต่พี่สาวฉันเนี่ยแหละที่คอย support ฉันมาโดยตลอด ถ้าเกิดว่าคุณอยากแต่งงานกับฉันจริงๆอะฉันขอค่าสินสอดหนึ่งล้านบาท
โมกว่าเธอกับต่อจะเดินมาถึงทุกวันนี้ได้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ นี่เธอกำลังคิดจะทำอะไรอยู่อ่ะ
หุบปาก ฉันบอกว่าหนึ่งล้านห้ามขาดแม้แต่บาทเดียวไง
โม นี่มันจะมากเกินไปแล้วปะ
ทำไม แกรู้สึกเจ็บปวดเหรอ แกก็รู้ตัวเองดีนี่ ว่าแกน่ะ
อยากได้มากใช่ไหมเงินล้านหนึ่งอะพี่ต่อ เงินล้านหนึ่งอะฉันมี พี่เอาไปสิ พี่อยากแต่งงานกับโมไม่ใช่เหรอ
ขอบใจมากนะพลอย เงินเนี่ยถือซะว่าพี่ยืมพลอยก่อนก็แล้วกันนะ ถ้าพี่มีไม่ไหลแล้วพี่จะรีบเอามาคืน แต่พี่ขอโทษนะ พี่คงแต่งงานกับพลอยไม่ได้จริงๆ โม นี่เงินหนึ่งล้านบาทที่คุณขอ แต่ผมขอร้องล่ะ คุณหยุดไว้ได้แล้ว นี่ก็ใกล้ถึงฤกษ์แต่งงานของเราแล้ว รีบไปกันเถอะ เดี๋ยวไม่ทัน
ได้ แต่ว่ายังมีอีกข้อหนึ่งที่คุณต้องทำให้ฉัน ลงมือตบพลอยให้ฉันหน่อย
โมนั่นมันจะบ้ากันไปใหญ่แล้วนะ
เงียบ ฉันบอกว่าให้คุณลงมือตบพลอยให้ฉันหน่อย
นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะ
ทำไม คุณไม่กล้าลงเหรอ ฉันบอกว่าให้ตบพลอยให้ฉันหน่อย หนึ่ง สอง
คงพอใจคุณแล้วสินะ
พอได้แล้วโม นี่ก็ใกล้ถึงเวลาเลิกแล้ว รีบไปแต่งให้มันจบๆซะ
ใช่โม พี่เขาดีต่อโมขนาดไหน โมน่าจะรู้ดีนะ
จริงๆแล้วโมเขา
แนน
แอน มีเรื่องอะไรเหรอ พอจะบอกผมได้ไหม
เปล่าค่ะ ไม่มีอะไร
ตกลงข้อที่สามอ่ะ คุณทำให้ฉันได้ไหม ถ้าเกิดว่าทำไม่ได้เนี่ย ก็พากันไสหัวออกจากห้องนี้ได้ละ
นี่โม คุณอย่าบีบบังคับผมแบบนี้ได้ไหม พลอยเขาเกี่ยวอะไรด้วย
ทำไม คุณรักฉันไม่ใช่เหรอ อยากแต่งงานกับฉันนี่
นี่โม มันจะเกินไปแล้วนะ
หยุด จะตบไม่ตบ จะตบหรือไม่ตบ ถ้าไม่ตบอ่ะ ก็ขอให้โชคดีแล้วกัน
พี่ต่อ ตบฉันก็ได้ค่ะ ตบฉันนะคะ
ก็รักกันดีนี่ จะรออะไรล่ะ ตบมันสิ
โม ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำในวันนี้ เป็นเพราะว่าคุณไม่อยากแต่งงานกับผมใช่ไหม คุณอยากให้ผมแต่งงานกับพลอยใช่ไหม ได้ ผมจะทำตามที่คุณขอ คุณดูไว้นะ สิ่งที่คุณขอผมในวันนี้ ผมจะทำให้คุณทุกอย่าง พลอย คุณยินดีจะแต่งงานกับผมไหม
ฉันยินดีจะแต่งงานกับพี่ค่ะ
ผมสัญญานะ ว่าผมจะไม่ทำให้คุณลำบาก ผมจะรักคุณ มากกว่าที่ผมรักเขา โม ไม่ว่าจะยังไงคุณต้องแต่งงานกับผมนะ ผมสัญญาว่าจะรักคุณและดูแลคุณตลอดไป
ได้สิ หนูจะรอวันนั้นนะ
สัญญานะ คำสัญญาเหล่านั้นอ่ะ มันคงไม่มีประโยชน์อะไรแล้วสินะ
พี่ต่อ พี่คิดว่าจะทำอะไรของพี่เนี่ย
ก็แต่งงานไง
เป็นต่อ ใจเย็นก่อน พี่ว่าต้องมีเรื่องอะไรที่เข้าใจผิดแน่เลย อย่านะเป็นต่อ
ถ้าคิดว่ายังเป็นพี่น้องกันอยู่อะ โปรดหลีกทางให้ผมเถอะ
โมทำอะไรสักอย่างสิจะปล่อยให้ต่อไปแบบนี้เลยเหรอ
ปล่อยเขาไปเถอะ
ผมบอกให้หลีกไง
โม
ปล่อยให้เขาได้ไปรักกันเถอะ
โม โมเป็นไรอะโม โม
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 โมเป็นไรอะโม
โม โม คุณเป็นไรอะโม นี่มันเกิดอะไรขึ้น ใครบอกผมได้บ้าง ผมถามว่าใครบอกผมได้บ้าง
ก็ตอนที่พวกพี่กำลังจะมากันอะฉันอะบังเอิญได้ยินโมคุยกับหมอ ว่าโมอะจะใช้ชีวิตอยู่ต่อได้อีกไม่นานแล้ว
ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ คุณโมใช่หรือเปล่าครับผม
ใช่ค่ะ
พอดีเอ่อผลตรวจของคุณออกมาแล้วนะครับ หมอขอแสดงความเสียใจด้วยนะ พอดีว่าเราตรวจพบมะเร็งเม็ดเลือดขาวระยะสุดท้าย ฉะนั้นคุณจะมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่นานครับ
โม นี่ใกล้ถึงเวลาแล้วนะ ทำไมแกไม่เปลี่ยนชุดอีก
แนน แกช่วยโทรตามพลอยให้ฉันหน่อยสิ
ฮะ พลอยเนี่ยนะ แกจะบ้าเหรอ แกก็รู้นี่ว่ามันอะชอบพี่ต่อมานานแล้ว แล้วแกจะเรียกมันมาทำให้งานมันเสียบรรยากาศทำไมล่ะแก
แนน ถือว่าฉันขอร้องแล้วนะ ทำตามที่ฉันบอกแล้วกัน
โม ฟื้นสิ โม ฟื้นสิ ทำไมคุณซื่อแบบนี้ คุณมีอะไรทำไมคุณไม่บอกผม โม โม โม